อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม Beauty Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม อามองอัส นะครับ ก็ขอโทษนะ ที่ห่างหายกันไปนานนะครับ โอเค ไม่ได้เป็น Imposter เป็น Crewmate นะครับ ก็สวัสดีน้องโฮมด้วยนะ โฮมโฮมเพื่อนผมเองนะ โฮมหรือว่าบิ๊กนั่นเองนะ เอ้ยไม่ใช่ บิ๊กก็เพื่อนผมนะ ผมโฮมก็เพื่อนผม โฮมก็อยู่ห้องเดียวกันกับผมเลยนะ ขาวกดนะครับ อ่า โฮมโฮมโฮม กดไลค์ให้หน่อย และดูให้จบด้วยนะ เพื่อเองชอบอะโฮม โอเค ก็ฝากบอกโฮมไปแล้วเนาะ ไม่ใช่โอมนะ ฮอโอมอโฮมนะ หอหีบ หอหีบ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เขาอัปเดตใหม่นะคุณผู้ชม อะไรนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ คือเรื่องภาษาได้ เฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยตบมือ เฮ้ยสุดยอดว่ะ อัปเดตใหม่นี้ เฮ้ยเยี่ยมเลยนะ เฮ้ยสุดยอด สุดยอดมาก สุดยอดมาก หมดคำแล้วกันไอ้ห่ำ ไม่รู้ เฮ้ยคือสุดยอดอะ ใครโหวตกูไหม ขาวทำไมต้องโหวตกูด้วย ขาว ขาวทำไมต้องโหวตกูวะ โอเค ไม่มีใครออกนะ no one อะไรวะเนี่ย หนึ่ง imposter นะ ก็ทุกทีนะที่ อ่า เสียงแหบๆนิดนึงนะ ไอ้แดงแดง วันนี้ผมก็อารมณ์ดีนะ เพราะว่า อ่า เพื่อน ไอ้แฟนผมเนี่ย ชื่อสโรชานะ เออ แฟนน่าขอยังไม่ใช่แฟนแล้วล่ะ เพื่อนแล้วกันนะ ยังไม่รู้ว่าเรารักกันหรือเปล่า ไอ้เหี้ยมันมาบ่นอะไรให้ฟังวะ เดี๋ยวมึงตัดไฟ กูอยู่ห้องไฟอ่ะ เย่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  ทักทัก ไปแล้ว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  เชี่ยเชี่ย ถ้าห้องใด เอ้ย สีม่วง ฮั่นแน่ เฮ้ย สีม่วงหาย ไม่เข้าไปนะ ไม่เข้าไป ม่วงได้เลย อ่า เขาก็ได้อัปเดตใหม่นะเว้ยท่านผู้ชม เลิฟเลิฟ ไอ้ห่ามกูเขียนไม่ได้ เยี่ยมไปเลย มันเขียนเองไม่ได้ว่ะ เออ E อ่ะ ถูกแล้ว E E เฮ้ย ดีว่ะไอ้เหี้ย ชอบอะโดยไม่เขียนเองอะ ดีนี่ อันนี้ดีนะ ผมยอมรับเลย โบทอีแม่งเลยสัตว์ ก็อ่ะ เพื่อนผม ไอ้ผมก็ได้ไปสามเพื่อนนะ ไอ้สโรชานั่นแหละ เขาชื่อสโรชาเป็นผู้หญิงนะ อ่า เขาลาไปห้าวันนะเว้ยท่านผู้ชม เออ เขาลาไปตั้งห้าวัน โอ้ย เขาก็ขอครูแล้วนะ นั่นแหละ พอถึงห้าวันปุ๊บ ครบห้าวันเขาก็มาใช่ไหม ผมก็คิดถึงเขานะ ผมถามว่า เธอ เธอคิดถึงเราไหมอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าทำไมจะไม่คิดถึงล่ะ เขาบอกว่าฝันถึงเราทุกวันเลย ไอ้เหี้ยตอนตั้งแต่ตอนนั้นผมเขินมากเลยก็คือแบบ โคตรเขินอะ เขิน เขินจนพูดไม่ออกเว้ยท่านผู้ชม เออ แล้วกูมาเล่าเรื่องประวัติของกูทำไมกันวะ วันนี้ผมก็จะอารมณ์ดีนะ อารมณ์ดีดี อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปทุกวันเลย เอาเปล่า บางครั้งถ้าไม่ได้ทำก็ อ่า โทรศัพท์ก็ ไอ้โทรศัพท์ก็ อ่า จำเป็น เอาไป พ่อผมก็จะเอาไปธุระนะ ถ้าผมไม่ได้ถ่ายเนี่ย ไม่รู้นะ วันหนึ่งจะลง จะลงกี่คลิปดีผมก็ไม่รู้นะ ก็ถ้าวันไหนผมอารมณ์ดีผมก็จะแบบลงเยอะๆเลยนะ โหวตใคร โหวตกันแล้ววะ เชื่อผมมันโหวตผมแน่นอน โหวตผมแน่นอน No เชี่ยกูงงหมดเลยนะ อันไหนมั่งวะ เอาไอ้เชี่ยกูงง น่าจะมีแปลภาษาไทยก็น่าจะยิ่งดีนะ No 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 ฟ้าอ่านไม่โหวตว่าฟ้าออน ซึ่งเอาทาง Among Us นะเขาได้อัปเดตใหม่แล้วนะ คือยอดเยี่ยมไปเลยนะ สุดยอดเลยครับ ผมชอบแบบนี้แบบไม่ต้องเขียน แต่มันมีข้อเสียคือ อ่า ปรับภาษาไทยไม่ได้ จะได้บรรลุอ่านออกไง ศึกษาก่อนนะว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไรนี่คืออะไรนะ ซานี่อะไรวะ เนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ผมไม่รู้กดไปก่อนเลย ปาออน เฮ้ย รอ ผมคิดว่านะ E น่าจะเป็นอะไอสีม่วงอะ ผมว่าน่าจะเป็นเลย ยังชอบเลย No one miss ผมก็เพิ่งรู้นะ ผมเพิ่งรู้นะ คำว่า เอ็ม อี เนี่ยแปลว่าผมนะ ผม ลองเซิร์ฟหาใน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ควรทำนานขนาดนี้ ผมคิดว่านะ แล้วดูผม บักคำน้อย นี่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ม่วงแน่ เชื่อผม ม่วงบัก ทาเสร็จแล้ว ทาเสร็จแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยบัก เอา อ๋อ สีม่วงไม่ใช่ สีม่วงไม่ใช่แล้วใครอ่ะ ไอ้นั่นบะ สีเหี้ยอะไรจำไม่ได้ไอ้หำ โทษที โทษที ขอเพลงคำหยาบด้วย ม่วงม่วงไม่น่าใช่นะ ม่วงสแกนแล้ว ไม่ ไม่ใช่แน่นอน อ๋อ น่าจะสีน้ำเงิน ไปลองเข้าไปดู ลองเข้าไปดู เพื่อ เพื่อ เพื่อเว้ย เพื่อ ผมอยากเล่นเป็นโหมดซอมบี้นะ น่าเล่นอะ สนุกดี ไม่เคยเล่นเลยกู สีฟ้าอ่อนแน่ ฟ้าอ่อนแน่ ยังไงก็ฟ้าอ่อน เอาหาย ก็ดีเปล่าวะ ยังยังยัง เฮ้ย รู้เลยว่าใคร ฟ้าอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยสัตว์ไฟดับ มันใช่ไหมเนี่ย ฟ้าอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ม่วงสแกนแล้ว สีน้ำเงินไม่น่าจะใช่ เพราะว่าสีน้ำเงินน่าจะโหลดอยู่ ผมว่าฟ้าอ่อน ล้านเปอร์เซ็นต์แน่ เชื่อผม ท่านผู้ชมเชื่อผม ล้านเปอร์เซ็นต์ ร้อยเป็นล้าน ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ A Z A M เหรอ ฮะ A Z A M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  โหวต โหวตเขียนยังไงวะไอ้หำจำไม่ได้แล้ว โหวตโอเค โหวต โอ้ย ใช่ไหม อืม อืมเห็นนะ A Z A M แน่ใช่ผม ฆ่าได้คิวเลย นายคิวได้เลยเพื่อน ถ้านายจะฆ่าเราอะเชิญเลยเพื่อน โอ้ยอยากจะโบจริงๆอือฮึ เนี่ยคิวเราเลย ไม่ต้องมาทำเป็นแอบมองกล้อง คิวเลยตอนนี้เลยเพื่อน คิว คิวเลยไม่แน่มึงก็กด report เลยก็ได้ กูก็จะได้โหวตมึง โหวตเลยเพื่อน report report ก็ยังไม่ได้โอ้ กดดิดูกดได้ปะ ไม่ได้ เพราะว่าฟ้าอ่อนแน่อะ แล้วแม่งเดี๋ยวกูก็ลง YouTube ไม่ได้เอาดิ คิวเราเลยเพื่อน คิวเราเลยไฟดับคิวกูแน่นอน ใช่ใช่ผม คิวเลย เชื่อดิ ไอ้เหี้ยกูเสียว ก่อนตายกูขอทำทาสแป๊บ นั่นไงกูว่าแหละเชื่อผมหรือยังครับ โอ้ บอกแล้วเป็นไง โอ้สุดท้ายก็ฟ้าอ่อนเป็นนะครับเออ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ ก็อยู่บ้านนะไปไหนมาไหนสวมใส่แมสด้วยนะครับก็สวัสดีน้องโฮมด้วยนะ โฮมครับโฮมกดไลค์ให้พี่มั่งสิได้ไหม กดไลค์พี่หน่อยนะครับโอเคขอบคุณครับมากเอ้ยมากขอบคุณมากเลยครับโอเคสวัสดีครับไปเร็ว จุ๊บจุ๊บ